เด็กม.ต้นม.ปลายมีปัญหาเรื่องโรคตาถึง 60% และในผู้ใหญ่ก็มีปัญหาถึง 80-90% เลย นี่คือตารางเหตุผลของการตาบอด เหตุผลแรกสีเขียวคือเหตุผลที่เยอะที่สุดเพื่อนๆคิดว่าคืออะไรครับ นี่คือแสงอาทิตย์นะครับ นี่คือตาของเราครับ เมื่อตาเราโดนแสงอาทิตย์มากๆมากๆมากๆตาเราจะเสื่อมสภาพทำให้เลนส์ตาเราเป็นฝ้าจะเริ่มเป็นตอนวัย 50 ตอนวัย 50 เห็นคำว่า 100% ไหมฮะ พอเราดูมือถือนานๆๆๆเราจะกระพริบตาน้อยลงโดยไม่รู้ตัว แต่หลายคนกระพริบตาแค่ 4 ครั้งทำให้ตาเรามีน้ำตาไปเลี้ยงตาไม่ได้ทำให้เซลล์ตาเราเกิดปัญหาครับโรคต้อหินนี้เราจะรู้ตัวช้ามาก พอมารู้ตัวมันลามไปแล้วแล้วเราต้องรู้ตัวให้ทัน
อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
ฟูจิครับวันนี้พูดปัญหาเรื่องโรคตาตอนที่2ครับเพราะทุกคนมีปัญหาเรื่องโรคตาเนื่องจากการดูมือถือเยอะเกินไปดูคอมเยอะเกินไปเฉลี่ย3 ถึง 15 ชั่วโมงเลยผมน่าจะดูมือถือประมาณ10 ชั่วโมงดังนั้นฮะเมื่อดูมือถือมีปัญหาคือแสงจากมือถือหรือ blue light เนี่ยทำให้ตาเรามีปัญหาเป็นโรคต้อหินต้อกระจกตาล้าตามัวตาเสื่อมสภาพสายตาแย่ลงมีผลวิจัยออกมาครับว่าเด็กม.ต้นม.ปลายมีปัญหาเรื่องโรคตาถึง 60% และในผู้ใหญ่ก็มีปัญหาถึง 80-90% เลยดังนั้นมันเกี่ยวข้องกับทุกคนถ้าเรารู้วิธีการป้องกันหรือชะลอไม่ให้ตาเราเสียจะดีขนาดไหนครับมันเกี่ยวข้องทำให้เราเสี่ยงถึงการตาบอดด้วยครับตาบอดด้วยครับไปดูกัน และวันนี้คนที่จะให้ความรู้เราคือศาสตราจารย์ดร.ยามาดะแห่งมหาวิทยาลัยเคียวรินมาให้ความรู้แล้วครับนี่คือตารางเหตุผลของการตาบอดเหตุผลแรกสีเขียวคือเหตุผลที่เยอะที่สุดทุกท่านคิดว่าคืออะไรครับคำตอบคือมาจากโรคต้อหินครับและเหตุผลของการตาบอดอันที่2เห็นสีแดงไหมครับมันคือเม็ดสีของจอประสาทตาเสื่อมสภาพครับและอันที่3เหตุผลของการตาบอดก็คือเป็นเบาหวานครับแต่ที่เยอะที่สุดก็คือโรคต้อหินครับโรคต้อหินครับดังนั้นต้อหินก็มาจากการเสื่อมสภาพของตาของเราครับก่อนอื่นเรามาดูต้อกระจกกันครับเราเข้าใจคำว่าต้อกระจกแต่เราอาจจะไม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมครับหลายคนคิดว่าโรคต้อกระจกเริ่มจากการเห็นอะไรเป็นมัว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 แบบนี้ใช่ไหมครับนี่คือภาพของคนที่เห็นธรรมดาจะเห็นชัดเจนนะครับแต่คนที่เป็นต้อกระจกจะเป็นแบบมัวมัวแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ก่อนที่จะเป็นต้อกระจกจะยังไม่มัวครับก่อนที่จะเป็นแบบนี้จะมีอาการแบบไหนเพื่อนๆเดาออกไหมครับคำตอบคืออย่างนี้ครับ แสบตาจังเลยอ่ะ แสบตาจังเลยอ่ะ อย่างนี้ครับอาการแสบตาครับแสบตาครับอาการแสบตาในตอนเช้าในตอนกลางวันนั่นคือจุดเริ่มต้นของเป็นต้อกระจกครับ เฮ้ยแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรมันเป็นอย่างนี้ครับคุณลุงมาปรึกษาว่าตัวเองแสบตาในตอนเช้าในตอนกลางวันเพราะอะไรก็เลยมาตรวจสายตาดูครับปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าเป็นโรคต้อกระจกนี่คือแสงอาทิตย์นะครับนี่คือตาของเราครับเมื่อตาเราโดนแสงอาทิตย์มากๆมากๆมากๆตาเราจะเสื่อมสภาพหรือออกซิเดชันเกิดการนี่ครับเห็นไหมแสงแดดเผาไหม้เลนตาของเราและทำให้เลนตาเราเป็นฝ้าขึ้นมาครับก่อนที่จะเป็นฝ้าเห็นไหมครับว่าแสงเนี่ยครับมันจะโดนที่เลนเราแล้วเลนเราเนี่ยมันจะกระจายแสงไปทั่วเลยทำให้เรารู้สึกแสบตาครับแสบตาครับดังนั้นก่อนที่จะเป็นต้อกระจกถ้าคุณรู้สึกแสบตาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมันสว่างผิดปกตินั่นหมายถึงกำลังจะเริ่มเป็นต้อกระจกเราต้องเตรียมตัวไว้ครับนี่คือกราฟเฉลี่ยของการที่เราจะเป็นต้อกระจกนะครับจะเริ่มเป็นตอนวัย 50ตอนวัย 50 เห็นคำว่า 100% ไหมฮะในวัย 80 นี่เป็นเกือบ 100% เกือบ 100% แต่ถ้าเรารักษาดีๆผมยังเชื่อครับว่าเราจะเป็นต้อกระจกได้ยากครับโดยการใส่แว่นเพื่อป้องกันไม่ให้แสง UV หรือแสง blue light เข้าตาครับเพราะอะไรครับในตอนที่แล้วจำได้ไหมว่าพอเราดูมือถือนานๆๆๆเราจะกระพริบตาน้อยลงโดยไม่รู้ตัวเรามีการจับเวลาแล้วนะครับว่าใน1นาทีจะต้องกระพริบตาประมาณ15 ครั้ง15 ครั้งแต่หลายคนกระพริบตาแค่4 ครั้งทำให้ตาเรามีน้ำตาไปเลี้ยงตาไม่ได้ทำให้เซลล์ตาเราเกิดปัญหาครับก็เป็นต้นตอของตาเสื่อมสภาพถ้าเป็นต้อกระจกแล้วจะเป็นมากขึ้นจนมองแทบไม่เห็นก็คือในวัย70 ปลายๆแต่บางคนอาจจะเร็วกว่านี้เพราะว่าคุณไม่ได้ใส่แว่นตาเดี๋ยวผมจะแนะนำเรื่องวิธีการเลือกแว่นตาอีกทีนึงในตอนท้ายรายการครับและถ้าเป็นต้องไปผ่าตัดและปัจจุบันนี้มีการผ่าตัดแบบเปลี่ยนเลนส์ภายในครึ่งชั่วโมงเป็นทั้งสั้นและทั้งยาวแต่คุณต้องไปสืบอีกทีนะครับถ้ามีโอกาสจะมาเล่าเรื่องวิธีการเลือกหมอครับต่อไปอีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราตาบอดนั่นคือโรคต้อหินครับต้อหินครับโรคต้อหินหลายคนคิดว่าค่อยๆจางหายไปมันไม่ใช่แบบนี้ครับอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเป็นมืดๆแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอันนี้อาจจะไม่ใช่ครับจริงๆแล้วถ้าเป็นโรคต้อหินมันจะค่อยๆมองไม่ค่อยเห็นครับมองไม่ค่อยเห็นครับเห็นไหมครับมันจะเป็นฝ้าๆแล้วจะเป็นบางส่วนที่เห็นอยู่นะครับพอมันมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะมันอาจจะบังไฟแดงไฟเขียวแล้วเราก็ขับรถพลาดทำให้เกิดอุบัติเหตุอย่างหนักครับหลายคนเป็นโรคต้อหินครับโรคต้อหินนี้เราจะรู้ตัวช้ามากพอมารู้ตัวมันลามไปแล้วแล้วเราก็แก้ไม่หายไม่มีวันแก้หายจำไหมครับไม่มีวันแก้ได้ถ้าเป็นโรคต้อหินต้อกระจกมีการลอกหรือผ่าตัดได้แต่ต้อหินไม่มีวันแก้ได้เราต้องรู้ตัวให้ทันเราต้องรู้ตัวให้ทันวิธีการรู้ตัวให้ทันทำไงไหมครับเพื่อนๆทำแบบนี้ครับยกแว่นขึ้นมาแล้วก็ปิดตาข้างหนึ่งลองดูครับว่าสายตาเราเนี่ยมันขาดหายไปบางส่วนหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นไม่ได้ลองดูตัวหนังสือครับแล้วก็เปลี่ยนข้างดูนะครับว่าสายตาเรามันขาดหายหรือเปล่านะฮะวิธีการแบบนี้เนื่องจากถ้าคุณดู2ตาตาของมนุษย์มันจะฉลาดก็คือมันจะช่วยตัดต่อทำให้เรามองเห็นธรรมดาเราจึงไม่รู้ตัวนี่คือเหตุผลของการที่ทำให้เราไม่รู้ตัวว่าเราเป็นโรคต้อหินพอลามไปถึงระยะสุดท้ายแล้วตาเราจะไม่กลับมาแล้วมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆครับมันมาจากไหนวิธีการตรวจทำยังไงเป็นอย่างนี้ครับใส่กันก่อน เพราะผมเริ่มรู้ว่าดูมือถือเยอะๆดูจอเยอะๆทำให้อันตรายต่อตาผมเริ่มใส่แว่นกัน UV และ blue light ครับนี่คือภาพของความดันตามันสูงขึ้นครับนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเป็นโรคต้อหินครับผมเองก็เคยไปตรวจร่างกายที่ประเทศญี่ปุ่นจะมี option ให้เราตรวจตาด้วยผมมีความดันตาสูงเพื่อนๆคุณลองไปตรวจความดันตาดูทำไมความดันตาถึงเกี่ยวข้องครับนี่ครับเห็นไหมฮะนี่คือน้ำหล่อเลี้ยงตาเกิดปัญหาน้ำหล่อเลี้ยงตาไม่ไปเลี้ยงหรือเลี้ยงได้ไม่ครบนี่คือเป็นที่ระบายน้ำหล่อเลี้ยงนะครับแต่ว่ามันมีการอุดตันทำให้น้ำไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงตาได้ไม่ครบครับจึงทำให้ความดันตาเพิ่มขึ้นครับพอความดันตาเพิ่มขึ้นจึงทำให้เห็นแดงๆครับเส้นประสาทก็เกิดการพังเกิดการเสียครับคำถามมีว่ามันมาจากไหนมันมาจาก 3-4 อย่างครับอันที่1จากการยกของหนักกระทันหันยกของหนักกระทันหันจะทำให้เราเกร็งเมื่อเราเกร็งตาเราก็จะเกร็งด้วยนะครับอะไรเงี้ยยกหนักของหนักกระทันหันเกร็งตาไอการเกร็งตาเนี่ยทำให้ความดันตาแข็งครับต้องระวังให้ดีนะครับอันที่2ครับคนที่ท้องผูกนะเวลาเราเบ่งอึออกมาครับเราจะเกร็งเมื่อเราเกร็งเนี่ยความดันตาก็จะสูงขึ้นด้วยตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับเป็นโรคต้อหินด้วยแล้วคุณเป็นท้องผูกบ่อยๆต้องระวังนะครับระวังอย่าให้ท้องผูกนะครับสาเหตุข้อที่3ที่ทำให้เราเป็นโรคต้อหินเป็นต้นตอของตาบอดนั่นก็คืออันนี้ครับเวลานอนครับเวลานอนถ้าคุณนอนคว่ำหรือนอนตะแคงจะมีความเสี่ยงการเป็นโรคต้อหินครับ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย เรื่องราวนี้ไม่ค่อยมีการเปิดเผยในประเทศไทยนะครับ ต้องเรียนรู้ไว้ครับ เนื่องจากเวลาเรานอนคว่ำนอนตะแคง น้ำในตาจะหล่อเลี้ยงเข้าไปในตาได้ไม่ครบ เลี้ยงได้ยาก เมื่อน้ำไปหล่อเลี้ยงในตาได้น้อย จึงทำให้มีความดันสูงก็ทำให้เส้นประสาทตาพังครับพังครับ เหตุผลข้อที่4ครับก็คือสายตาสั้นครับ ถ้าคุณสายตาสั้นมันจะเป็นต้นตอของการเป็นต้อหินครับ นี่คือกราฟของคนสายตาสั้นนะครับ ถ้าเป็นสายตาสั้นมากๆนะครับ ดูครับว่าจะมีโอกาสเป็นโรคต้อหินได้มากกว่าคนธรรมดา 2.6 เท่าครับ 2.6 เท่าครับจำ4ข้อนี้เอาไว้นะครับ คุณหมอก็แนะนำครับว่าถ้าคุณมีอายุเกิน 40 แล้วนะฮะใน 1 ปีควรจะไปตรวจตาทุกๆ ปีครับแล้วเวลาไปตรวจตาต้องตรวจอะไรบ้าง ผมบอกไปแล้วนะก็คือการไปเช็คความดันตา มันจะมีตารางที่บอกไปในตอนที่1นะครับทำไมถึงต้องไปเช็คทุกๆ ปีครับคุณหมอบอกว่าในปีหนึ่งความดันตาสูงขึ้นอีกปีหนึ่งความดันตาตกลงแม้แต่ครั้งเดียวคุณก็ต้องระวังครับเพราะว่าความดันมันเหมือนกับความดันร่างกายเรา มันขึ้นมันลงมันขึ้นมันลงช่วงที่คุณไปตรวจอยู่ความดันตามันต่ำแต่ช่วงที่ไม่ได้ไปตรวจความดันตามันสูงขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นครับโรคต้อหินก็จะลามไปเรื่อยๆลามไปเรื่อยๆลามไปเรื่อยๆดังนั้นนะฮะเราจะต้องมีการตรวจแล้ววิธีการรู้เร็วเราจะมีน้ำตาที่จะหยอดเพื่อลดความดันตาเมื่อความดันตาไม่สูงก็ทำให้เรารักษาตาได้นานไม่ทำให้ตาบอดไม่ทำให้ตาบอดดังนั้นต้องระวังให้ดีก่อนที่จะตาบอดและวิธีการแก้ไขอันที่2ก็คือให้เช็คแว่นของคุณคือการเลือกแว่นเลือกเลนส์บางทีเวลาคุณไปซื้อใน Shopee Lazada บอกว่าเป็นแว่นป้องกัน UV ป้องกัน blue light แต่จริงๆแล้วพอใช้เครื่องวัดมันไม่ป้องกัน UV และไม่พอเป็นแว่นที่มีสีเมื่อเป็นแว่นที่มีสีม่านตาเราก็จะขยายพอม่านตาขยายแสงเข้าตายิ่งอันตรายมากกว่าเดิมเราจึงต้องรู้วิธีการเลือกแว่นครับถามว่าเวลาเราไปตัดแว่นมันก็ราคาแพงผมไปหาที่ตัดแว่นแล้วราคาย่อมเยาจะมีการเช็คเรื่อง UV และ blue light แว่นหลายๆแว่นนะฮะไม่ค่อยมีการใส่กัน blue light เลยซึ่ง blue light มันอยู่ในมือถือแว่นหลายแว่นไม่ได้กัน blue light เพื่อนๆต้องระวังให้ดีครับถ้าเพื่อนๆสนใจวิธีการเลือกแว่นที่ดีในราคาที่ถูกผมไปสืบมาแล้วตอนนี้ผมก็พูดมายาวพอสมควรแล้วถ้าเพื่อนๆอยากรู้ครับให้เพื่อนๆเป็นเพื่อนของผมแล้วทำตามกติกากด3ปุ่มนี้แล้วผมจะส่ง vdo ฟรีวิธีการตัดแว่นที่ปลอดภัยถ้าเลือกผิดอันตรายทำให้ตาพังมากกว่าเดิมนะครับวิธีการมีอยู่3ปุ่มครับก็คือข้างล่างนี้มีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์เข้าไป2กดเพิ่มเพื่อน3กดแชทและข้างล่างก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนเติมเข้าไปในลิงก์นะฮะว่าขอ vdo ฟรีวิธีการเลือกแว่นเลือกเลนส์แล้วผมจะส่ง vdo ฟรีให้กับเพื่อนๆครับแล้วเจอกันในวิดีโอ